ไปละ
อืมไปลูก
ป้าพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งทางนี้ฝนกระตกลิน
โอ้สวัสดีพี่น้องเฮ็ดบัดนี้แล้วบัดนี้
ครั้งสุดท้ายของปีนี้พี่น้องปีหน้าจังว่าจังห่อใหม่
คืออย่ามั่วกันเด้อ คืออย่ามั่วกันเด้อไปเฒ่ากิน อันนี้ให้มันถือกันได้
นี่ให้มันถือกันได้บ่แม่
ไปเอาเมียงใส่เมียงได้มันบ่ได้
จะไปเอาแต่ เมียงแค่เมียงยาบคนบริไทยไอ้ขมากับผู้
เออผู้ซอยแม่ย่าปะลุงเอ้ยสองสาว
อันนี้ห้ามใส่อันนี้ห้ามกับอันนี้ห้ามกับใส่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 
อืมเอ้า
อ่ะใจได้อ่ะ
ให้มันถือได้มั่นใจ
มันใจเด้อ อันนี้ห่อขับผู้กับยายา
ไอ้ เนี่ยอันนี้ห้ามใจเป็นตัวเก่าเลย
อันนี้นะก็ห่อเมียงห่อมาอันก็ห่อผู้
อันนี้ตัว
อืม
จังหมากันแน่
เก่าตัวเก่านะคอเยอะก่อนเนี่ย
ฮะ มีสิบห่อ
แล้วก็
มีสิบห่อ
อาใส่ใส่กันซ้ำ
หักข้างเบิดอ่ะสามห่อ
ใส่กันติดใส่กันเนาะ
มีห่อเมียงแล้วก็ห่อหมากแล้วก็ห่อข้าว
ติดใส่กันนี่แหละมันจังยายทันบาย
อืม
จังหวะยาก
แค่มันเนี่ยก็เด้อ เป็ดแหลมๆเลย
ฮะ
เป็ดแหลมๆเลย
ใส่เล่มให้เลยนี่ใส่เล่มให้เลยโอ้ยอ่อนคนเนาะ
เตรียมสิไปยายพี่น้องเอ้ยสิบเอ็ดโมงแม่นไปยาย
อะไรมาเนี่ย
ยัง
เออ
ยายยังเด้อ
ไปเลย ไปยายคุกบุกก่อน
แต่ไปยายอยู่วัด
อืม
โอ้ยไปค่ะเอ้ยอืออ่อนก็อ่อนเลย
ไม่เท่าเห็ดหายเลยดิ
อ่อนก็อ่อน
นี่น่ะแกงดิ กินบ่เป็นกูบ่เฮ็ดกินข้าวบ่เป็น
โอ้ยที่เดียว เห็ดเป็น
ฝนก็ตกริบยิบยิบอยู่ เด้อพี่น้อง
มันภาษาใต้
เฮ็ดเป็นบ่ล่ะซะบ่เป็นก็ให้แม่ย่าเฮ็ด
เป็นคนเฮ็ดเองเขาว่าเขาเฮ็ดยากเด้อ เขาไม่ได้ห่อ เขาเฮ็ดเองเลย
อืม
จะหอนอยู่
เฮ็ดได้ห่อหนึ่ง
เดี๋ยวไปหาตู้เย็น
นี่ ไม่เขาเฮ็ด
เฮ็ดนี่พี่น้อง
เป็นดี
มันสิมีสามแบบ
ไม่เขาเฮ็ดติดกัน
ไปหาจำได้ว่าห่อใหญ่
มันสิเป็นห่อข้าวห่อ ของกินแนวอยู่แนวกินหั้นแหละเนาะ
อันนี้เป็นห่อหนึ่งเด้อ
อันนี้สิเป็นห่อหมากห่อยา
อันนี้บักเขียบดิ ไม่อยากได้
สามห่อแบบนี้หลายๆคนก็อาจสิเฮ็ดบ่คือกันอันเวลาอั่น
มันบ่พอ
บักเขียบไปกับ
หยิบ
แล้วคนนี่เฮ็ด
บัก
ใบตอง
คือมุกเขานี่นางบ้าน
อืม
เฮ็ดคือมุกเขานิดหน่อยนี่
เฮ็ดแบบใดก็ได้กิน
อืมเห็นได้ก็ได้กินสบายเห็นได้ก็เห็นไปเลย
อืมใส่คะแนนใส่ใบตองเนาะ
อืม
ฮีตคองก็คือใส่ใบตอง
ไปยายอยู่วัดทำไปนำเด้อ
เอ้ยไปก็ไป มาจะไปหาอย่างงัว
ไปเลยค่ะ
น่าจะไปหาเลี้ยงงัวแม่หยัง
นี่ปลูกจ้องแค่น่ะมันได้กินหญ้านี่เลย ปั้นให้จักช้อนมันเต็มอยู่
อืม
ให้อีเด็กใหญ่สอบอยู่
โม่
เอออ่อนนะ
ฝนก็ตกรินยิบๆอยู่ปะลุงเอ้ย
ปากแห้ง
อืม
ยายอยู่ปกปก แล้วก็ไม่ เด็กเรื่องไปกับยาย
ฝนตกริน
ไปยังตกไปแต่อย่างว่าคนตกเลยค่ะไปอยู่
ห่วยกินได้จ้ะ
เอาอย่างนั้นคือกันแล้ว
ไม่นะก็ใส่หม้อไว้แล้วร้อยผักพริกนะก็เอาไว้ใส่ตู้เย็นหน่อยเด้อจะตู้เปิดไว้จะปิวไปบนโลก
เก็บเตรียมสิไปยาย
เตรียมแล้ว
หนาวเลยหำหน่อยนอนอยู่ในหำหน่อยรับแล้ว
โอ้ยมันตื่น มันหิวข้าวก็แต่งอิ่มท้องเนาะ มันเป็นอะไร
เออเรือยังกินเบิด
เอออยากกินก็กินเลย
กินได้เบิดแต่ได้มันเหลือ
กินได้เบิดเขาเรืออะไรอยากกินยังก็กิน ได้เห็ดเลยเด้
เบิดแต่กินยังกิน รีเต็มตา
เตรียม
อากาสิบโมง ไป สิบเอ็ดโมงพลยาย
ว่าไปของหมดทุก
พี่น้องเบิ่งท้องฟ้าดูพี่น้องเอ้ย ปานความเป็นจริงนะประมาณนี้พี่น้อง มืดดำเลย อยากไปแล้วบ่ลูก ไปก่อนบ่ ไปถาเนาะเฮา พอพ่อไปก่อนปะ นี่
กินเล่งไปบอก
บ่ขี่กะยาไปขี่ไปเมื่อบ้าน
เปื้อนแล้ว
น้ำมันจะพ่อติ ขี่เร่งเลยได้พี่น้องเอ้ยรถประจำตำแหน่ง เปื้อนแห้งเนาะฮัม ขี่เร่งมา โอ้ ลุยน้ำจากจากไปเลยน้ำก็เต็มน้องคักน้องแน่ พื้นพื้น
ไปแล้วเนาะ
น้ำพื้นบ่ลูก ดีใจบ่ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปพี่โก้
อึ้นเถอะนะอึ้น หามาขี่รถซาเล้งบ่ เออ จับดินแอนเด้อยันตกเด้อ จับดินแอนเด้อลูกเด้อ ชมโพนี่เย็นขนาด โอ้ลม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  ลมกันเนาะ ลม
แหม
จับดีๆเด้อ ไปไว้ยิ่งดีดพอ ดีเตี้ยๆน่ะนะ เออ เตี้ยนะ
แล้วใช้อันนั้นเขากิน
โอ้ จะใช่นะ เป็นห้องคลองซาเล้งอยู่นะ
นี่คือเทอะไรท่าน เด้อมันกันนะ
ลงมาย้ายหอเขาได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย
<laughs> ใช้ทงนาให้เขาออกแล้วลูกเขาออกมาแล้ว
เขามาห้ามออกมาแล้วมาแล้วจะลงมาไหม ย้ายห่อเขาให้ปูพี่น้องเอ้ย มันคันว่าหน่อยมาย้ายน้ำ พ่นเฮ็ดไข่มากออกได้ ความข้าเท่าเทศนี่ย้ายรถ บ่ไม่พอยังคู่เทศเนี่ย
เด้อ มากินเด้อหอดสากให้หอดให้ถึงเด้อ อีกไปหิวเด้อ มากินให้หอดให้ถึงเลย ทางน้องน้อยเท่านั้นนี่เด้อช่วงนี้นะหอดถึงของผู้แก่ศักดิ์สิทธิ์ถ้ามาบ่ได้ขอส่ง
กิน
ขอฝากขอพังน้ำน้อยเท่านั้นนี่ <coughs> ส่งยืนให้หอดให้ถึง มือแล้วว่าอยู่มากินเขาอึดไปหิวแหละ
กินข้าวแล้วกินน้ำ
กินข้าวกินน้ำน้ำหยาดน้ำ ให้อิ่มให้เต็มให้อึดไปหิวแล้วให้อยู่ดีมีแห้ง จุคูจุคนเด้อ ไปใส่หน้าไปแต่นี่ไปหน้าก่อนไปย้ายบ้านก่อน
สุเทพอยู่บ้าน
ไปย่างก็ฮอดพอดีเนาะ
พอบังคับเสียวสะเล่งเมื่อว่ะ เออแต่ไปย้ายให้อยู่หน้าผู้ก้อนก็ได้ น้ำหน้าย้ายน้ำหน้าน้ำพี่น้องเอ้ย เจ้าของไห้เจ้าของหน้าได้อยู่ได้กิน แปะไว้ตามแจไห้แจหน้า ผู้รักสมรักษา เข้าป่าน้ำ <laughs> บ่มีพายุเด้อแม่ย่าวะ อืม เคยแปะไว้แถวต้นหมอกต้นไม้
อยู่ดีแห้ง
มาเอาเขาห่อข้าวสาก มาเอาห่อข้าวสากเด้อเจ้าไร่เจ้านา
หอดแล้ว
มาแปะมาชงมายืนให้ให้ฮอดให้ถึงเด้อ
ไปเมื่อเมื่อเมื่อกลับบ้านก่อน
ดูแลรักษารักษาเขาน้ำบ่ให้มีหยังมาไก่มาทัด
ไม่มียังตองยังทูน เออ ให้ได้เต็มมิดเต็มหน่วย
อืม
ออกเมื่อเลย
เขาก็ออกไว้เลย
ยายละห้องเลย มือไผ่ดอไผ่ลงก่อนเอาปีนี้
เดือนหนึ่งน่ะมันสิชุกอยู่บ่
ตั้งแต่
น่ะก็จะออกภาษากันยังเดือนเดียวเท่านั้น
ออกภาษากับเพ่งเดือนเพ่งเดือนเดือนนี้
กระเพ่งกันยังเดือนหนึ่งเต็มเท่านั้น
โอ้ย หนาแก้มเต็มปะลูเลย
หากระเทิงเดือน ที่ต้องทั้งเถื่อกับเบิด
ไป
เห็นเห็นหยัง
น้ำน้ำไหล
เด้อเห็นกับปู
ไป เออไปรัดกันอยู่พูนแหละอยู่เที่ยงพูนแหละ จ้า มาส่ง ห่อเขาบ่ ส่งเขาห่อเขาสาก มาเอาเด้อปูเด้อ อ่ะ บอกกันไหม
ของปู่อยู่เนี่ย
ให้หอดให้ถึง ไปน้ำแม่ธรณี มาเอาเด้อ หับจับเอาพายุคนก็ ตกดีขนาด ห้องพึ่มมาอีกแล้วผู้เกี่ยวเวียนมาอีกแล้ว ฝนก็ได้ ไป ไปสลิงกลับมาเที่ยงหน้า
เออไปจับตั้งไหนเอาไป
เก่ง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  ไปพอกันใหม่คลิปหน้าได้จ้าพี่น้องขอบคุณทุกคน ที่ รับชมคลิป นี่
<laughs> มันเบิดแล้วบ่
นี่ไปขี้เขาไว้แล้ว จุดหนึ่งขั้นใส่ ตกดีฝนค่ะ บ๊ายบายปะลุง บ๊ายบาย